สิ่งที่พี่อยากให้มีในละครไอ้ไอ้ที่เอามา cast กันเนี่ย พี่ตอนนี้มันขาด tempo พอไม่มี tempo ปุ๊บสิ่งที่มันไม่เกิดเลยคือ dynamic ของความกวนตีน
จริงๆก็คือชกไปแล้วแหละก็แค่หันกล้องมานี่ปุ๊บกด record อะไรก็ว่าไป
ผมว่าคุณหลอกตัวเองมากกว่า หลอกว่าเขารักคุณ
ครับ เป็นคน โหดครับผม ต่อยใครก็ได้เนี่ยในเนี้ยต่อยก็ได้ครับใครก็ได้ <laughs> ยอกยอก
โดนต่อยยังยังอันนี้ไม่แดง
ตัวหนึ่ง
แดงไปแล้ว
เดี๋ยวพี่อีกตัวหนึงรับ
ตรงเนี้ยไม่เจ็บแต่ที่ลงไปมือเนี่ยอันเนี้ยเจ็บ ตรงเนี้ยไม่เจ็บแต่ที่ลงไปมือเนี่ยอันเนี้ยเจ็บแต่ที่ลงไปมือเนี่ยอันเนี้ยเจ็บ
ไหนมาดูดิ